กิจกรรมความเพียนมหาจากักรพรรดิยอดรวยวันที่14่กุมภาพันธ์พุทธศักราช2568คลิปที่2บทที่14ถึง17ครับสาธุบทที่14สมมหาสมัยสูรเอโอมเมสุดตัง <c oughs> เอกังสมัยยังพระขาวาสเกสุวิหารติกาปิลวัตุสมิงมหาวเนมหาตาภิกุสังเคนะสถิงบัญจมัตเตหิภิกุสเตหิสัเพเหวอารหันเตหิทาสหิจัลูกัาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปติตาหุนติพระขวันตังทัศนายาภิกุสังคันจะอัฏโคจะตุนังสุทาวาสกายิกานังเทวานังเอตทะ โอสิอยังโคภพะวาสเกสุวิหารติกปพิลาวัตุสมิงมหาวันเนมหาตาพิกุสังเคนะสัติงปัญจมัตเตหิพิกุสเตหิสเพเหวะอรหันเตหิทัสหิจโลกาตุหิเทวตาเยปุเยนสันนิปติตาหุนติพระกวันตังทัศนายพิกุสังขันจะยนูนะมายมปิเตเยนาพกวา เตนุปะสังกเมยามะอุปะสังกมิตาวาภะกวะโตสันติเกปัจเจกคาธาพาเซยามาติอัตโกตาเทวตาเซยธาปินามะภะละวาปุริโสสมิต สมัชิตังวาภาหังปะสาเลยยะปะสาิตังวาภาหังสมิเชยยะเอวเมเหวาสุทธาวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาภควะโตปุระโตปาตุระหังสุอตทโคตาเทวตาภควันตังอะภิวาเทตวาเอกมันตังอัทังสุเอกมันตังทิตาโคเอกาเทวตาภควะโตสันติเกอิมังคาทังอะพาสี มหาสมโยปวะนัสสิงเทวกายะสมาคตาอาคตัมมะหะอิมังธรรมะสออิมังธรรมะสมยยังทักขิตาทักขิตาเยวะอปราชิตตสังคันติอัโกอปราเทวตาภกวโตโสันติเกอิมังคาทังอภาสสิตัตระภิกขวสมาทหังสุจิตังอัตโนอุชุกะมะ ังสุสัตทีวะเนตานิขเหตวอินทรียันรักขันติปันทิตาติอทคโคอภราเทวตาภักขวโตสันติเกอีมังคาทังอภาสิเชตวะคีลังเชตวะลีคังอินทคีลังโอหันจะเมชาโอหันจะมะเมชาเตจรันติสุทาวิมลาจักขุมาตาสุทันตาสุสูนาขตา อัตคอภระเทวตาภควัโตสันติเกอิมังคาทังอภหาสิเยเกจิพุทธังสรนังคตาเสนเตขมิสันติอปายะภูมิงปะยะมานุสังเทหังเทวกายังปาริปูเรสันติหิติอัตคุภควาภิกขะมันเตสิเยปุเยนะภิคเวทะสสุโลกธาตุหุสุเทวตาสันนิปติตาหุนติ ตถ้าคตังทัศนายาภิกขุสังคันจะเยปิเตภิกเวอะเฮสุ่ง อาทิตตมัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปา p ta ta e a r a m a y e v เทวตาสันนิปฏิตาเฮสุงเสยยธาปิไมหังเอตระหิเยปิเตภีเขวภวิสันติอนาคติมัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปา p a r a m a y e v เทวตาสันนิปฏิตาภวิสันติเสยยธาปิไมหังเอตระหิอาจิกิ มิพีขเวเทวกายานังนามานิกิตติสามมิพีคเวเทวกายานังนามานิเทศิสามมิพีคเวเทวกายานังนามานิตังสุนาทาสาทุกังมานาสิกโรทาพาศิสามิเหติเอวมพันเตเหติโคเตพิกุพควโตปัจจโสสุนพควาเอตทะทวจะ สิโลกมนุตกสามิยัตถภุมมาตัสิตาเยสิตาคิริขะพระรังวะหิตตตาสมหิตาปุถุสีหาวสลีนาโลมังสาพิสัมพุโนโอทาตมะนะสาสุทธาวิปัสสนาวิลาปิญโยปัญจสเตยตะวาวันกาปิลวัทเว ตะโตอัม n ันตะยีสัทธาสาวะเกสาสเนรเตเทวกายะอภิกันตาเตวิชานทัีกโวเตจอาตัปปมกะรุงสุตวะพุทธสัสสะนังเตสัมปัตุรหุยานังอมนุสสานัทสนังอเปเกสะตมัทธคุงสหัสสังอัฏฐสัตตริงสตังเอเกสหัสสานังมนุสสานมัะสุเปเกน ตมัทคุงทิสาสภูุตาอาหุงตันจะสัพังอภิญญายะววกิตาวานาจักุมาตโตอมันตยิสทาสาวเกซาเสนระเตเทวกายะอภิกันตาเตวิชานาทพิคโวเยวหังกิตตยิสามิกิราหิอนุปุภโสสตะสหัสา วายค้าภูมิกาปิลวัตวาอิทิมันโตชุติมัโตวันวันโตยะสสินโนโมธรรมนาอภิกามุงปิกุนังสมิติงวะนังชาสะหัตสาเหมะวตาวายคานานตาวันิโนอิทิมโตชุติมัโตวันวันโตยะสสินโนโมธรรมนาอภิกามุงปิกุนังสมิติงวะนังสาตาคิราติ สหัส,สายาคานาตตวันนิโนอิติมันโตชุติมันโตว,วันวาสาสันโตยะสสิโนโมธมานาภิกามโมิกุนังสมิติงวนัง อิเจเตโสระสะสะหัสสะยคกขานัตตะวันิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยะสสิโนโมธรรมนาภิกขมุงภิกขุนางสมิติงวะนังเวสามิตาปัญจสตายคกขานัตตะวันิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยะสสิโนโมธรรมนาภิกขมุงภิกขุนางสมิติงวะนังกุมพิโรราชคหิโกเวปุลสะนิเวสนังพิญโยนังสตะมะสหัสสังยักานัง ปายิรุปาสติกุมพิโรราชคัโกโซปาคาสมิติงวนังปุริมันจติสังราชาทัตระรโทปัสสติกันทัพพานังอธิปติมหาราชายาสิโซปุตตปิตัสสะพระหวอินทนามามหพลาอิติมันโตชุติมันโตวันนวันโตยะสิโนโมธมานาภิกามูปิกูนังสมิติงวนังทักกินันจติสังราชาวิรุณโฮตับปัสสติ กุมพันธานังอาทิปติมหาราชายะสสิโสปุตตาปิตัสสะพาหวอินทนามามหพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยะสสิโนโมธมานาอภิกามงุปิกู้นังสมิติงวนางปัจฉิมันจติสังราชาวิรูปโคปัสสตินาคานังอาทิปติมหาราชายะสสิโสปุตตาปิตัสสะพาหวอินทนามามหพลา อิติมนโตชุติมนโตวนโนวนโตยะสสิโนโมธัมมานาอภิกามงภิกขูนางสมิตติงวนังอุตตะรัญจะติสังราชากุเวโรตัปปสะสติยักขานังอธิปติมหาราชายะสสิโสปุตตาปิตัสสะภาโวอินทนะมามหาผลาอิติมนโตชุติมนโตวนโนวนโตยะสสิโนโมธัมมานาอภิกามงภิกขูนางสมิตติงวนังปุริมาที่สัง ทะตาระโททักิเนนวิรุณหโกปัจชิเมนวิรูปโกกุเวโรอุตตรังทิสังจตาโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทันทัล,ลมานะทั้งสุวะเนกาปิลวัฒเวเตสังมายาวิโนโทาซาคูวันจะนิกาส อาคูวันจะนิกาสธามายากุเกณฑุเวเกณฑกวิภูจะวิภูโตสหจันทโนกามาเสโทจะกินนุมันทุนิมันทุจะปะนาโทอปมัญโยจะเทวสูโตจะมาตะลิ <c oughs> จิตเซโนจะกันทโพนโรราชาชโนสะโพอ,อาคูปัญจะสินเว เจวะติมพรูสุริยวัชชสาเอเตจันเยจราชโนคันทพาสหราชุภิโมธมานะปิกกามงปิกุณังสมิติงวนังอัฐาคูนาภะสานาคาเวสาลาสหัตันชกาคัมพัลสตะราคูปายาคาสหาติภิยามุนาทัตระธาจะอาคูนาคายาสิโนเอราวันโนมหานาโคโซปะคสมิติงวนัง เยนาคาราเชสหะสาหรันติทิพติชาปัขิวิสุทธจักคู่เวหายาสเตวานมัชฌะปตตาจิตราสุปันนอิติเตสะนามังอะภะยันตธานาคราชนะมาสิสุปันนะโตเขมะมะกาสิพุทโธสันหาหิ วาจาหิอุปวะหะยันตานาคาสุปนาสรณาแมงสุรณมะแังสุพุทธังชิตาวชิระหัตเถนะสมุทังอสุราสิตาพาตโรวาสวัตเซเติธิมันโตยะสสิโนโกกะกาลกัญชามหาพิสมะอสุราธานะเวคาซาเวปจิติสุจิติจะ พหาราโทณมณุจีสหสตัญจะพรริปุตตาน,นังสเพเวโรจนามกาสนันในหิตวาพระริงเซนังราหุพัทะมุปาคุงสมยโยธาน,นิพันธันเตภิกูนังสมิติงวะนัง อาโปจเทวาปทวีจจเตโชวายตถะคมุงวรุณาวรุณาเทวาโสโมจยสสัชสหเมตากรุณากายิกาคูเทวายะสิโนทัศเสเตทัศากายาสเพนานัตตะวันิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยะสิโนโมธมนาอภิกามุงปิขุนังสมิติงวะนังเวนทูจเทวาสหลีจะ อะสะมาจะตุเวยะมาจันทสูปะนิสาเทวาจันทมากูปุรกิตาสุริยสูปะนิสาเทวาสุริยมากูปุรกิตาณขตานิปุรกิตาวากูมันทวาวลิมันทวละมันทวาลาหากา วสูนังวาสโวเซโทสกโกปาคาปุรินทโททเสเตทะสตากายาสเพนานตตะวน,นิโนอติมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสะสินโนโมธมานาภิกามุงภิกขูนางสมิติงวะนังอะทาคูสหภูเทวาชละมะคิลิชละมะคิสิคาริวะอริทกาจโรชาจะอุม,มาปุพนิพาสินโนวรุณาสหาธรรมาจะ อจุตาจะอเนชกาสุเลยะรุจิราคูอาคูวาสวเนสิน,นทเะทะสเตทัสทากายาสเพนานตวนันิโนอินต,ติมันโตชุติมันโตวันวันโตยะส,สินโมรมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวะนังสมานามหาสมานามานุสามานุสุตมา คิทาปทุสิกาอากูอากูมโนปทุสิกาอัทคูหารโยเทวาเยจโรหิตวาสิโนปารคามหปารคาคูเทวายะสิโน ทัศเตทัศธากายาสเพนานตะวันิโนอิติมันโตชุติมันโตวันวันโตยาสิโนโมธรรมนาภิกมุปปิกุณังสมิตติวะนังสุากะรุมห้าอรุณาคูเวขะนัสสะสหโอทาตะกยห้าปโมคาคูเทวาวิจักขนาสถธามัตตาหรักชามิสกาจยัสสิโนทนะยังอาคาปจุนโนโยทิสาอภาวิสติอะ วัสติทเสตทัสทากายาสเพนานะตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมัโตวันวันโตยะสาสิโนโมธมนาภิกมุงภิคุนังสมิติงวังังเคมยาตุสิตายามากันทกาจยาสาสินโนสมพิตตกาลามเสธาโชตินามา,าจจะโชตินามา,าจะอาสวะอาสวะนิมมานารติโนอาคูอาธาคูปรนิมิตา ทเสเตทสะากายาสเพนานัตตะวนิโนอิทิมโตชุติมันโตวันวันโตยะสสินโนโมธมานาอภิกามุภิกขูนังสมิติงวะนังเสเตเทวนิกายาสเพนานัตตะวนิโนอนามันวะเยนะอักขจุงเยจันเยสถิสถธิสาสหะปวุทธชาติมกีลังโอขตินะมะนาสะวังทะเคโมคตรงนาคังจันทังวะอะ สิตาติตังสุพรหมาปรม a m โตจะปุตตาอิทธิมะโตสหสนังกุมารติโสจะโสปาคสมมิติวนังสหสพรมโลกานังมหาพรมาพิติทติอุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยะสิโนโสทัเสทะอิสราคูปเจกะวะสะวัติโนเตสันจะมัชชะโตอาคา ฮาริโตปาริวาริโตเตชะสเปอภิกันเตสิ้นเทเทเวสพระมเกเมราเซนอาิกามิปัสสกันหัสมันทิยังอัฐะันหัตภันธะทะราเขนภันธมัตถุโวสมันตาปริวาเรทามาโวมุจิทะโกูหจินังอิติตัทธามหาเสนโนกันหัเสนังอปาอะเปสยิปานิ ปานินาตะละมหันจะสรังกตวานะเพระวังยทาปาวุสิโกเมโคทนยันโตสวิชุโกโซชาวิชุโกตถาโซปจุทาวติสังกุโทอาศัยยังวะเสตันจะสพังอภิญยาหะยะววกิตวานะจักุมา ตโตอมันตยีสัาสาวกเกสาสเนรเตมารเสนาภิกันตาเตวิชานาทพิขโวเตจะอาตปบปมักกรุงสุตวาพุทธสสะสนังวีตระเคหิปะกมุงเนสังโลมัมปิอิจยุงสเปวิชิตะสังฆามาพยาติตายสสิโนโมทันติสหพูเตหิสาวกาเตชะเนสุตาติ บทที่15มงคลจักรวาลใหญ่สิริทีตมติเตโชชยสิทธิมหิทิมหาคุณาปริมิตะปุญญาธิการสะสัพพันตรายะนิวรณสะมัทธสะภะควโตอะรหโตสัมมาสัมพุทธะทวติงสัมมาปุริสาปุริสะรักขานุภาเวนะสีตะยานุภยันชนานุภาเวนะอัต taraasa tak mangngka lau pawena capan narang siianu pawena ketum malau pawena tasa para. มิตานุภาเวนะทัศอุปปารมิตานุภาเวนะทัะปรมัตถาระมิตานุภาเวนะสีลสัมมาทิปัญญานุภาเวนะพุทธานุภาเวนะธรรมานุภาเวนะสังฆานุภาเวนะเตชานุภาเวนะอิธานุภาเวนะระลานุภาเวนะเยยยะธรรมานุภาเวนะจตุราสิหิตสหัสสะธรรมะธรรมขันธานุภาเวนะนวโลกุตราธรรมานุภาเวนะอัตถังกิกัคมานุภาเวนะอัฏฐสมาปฏิ ยานุภาเวนะชะระพิญญานุภาเวนะจะตุสจัจญาณานุภาเวนะทสัสสะภะญาณานุภาเวนะสัพพัญตญา,า,านุภาเวนะเมตากรุณามุทิตาอุเปขานุภาเวนะสพัพพปริตานุภาเวนะราตานัตนตยะสารานุภาเวนะตุยหังสปโรคาโซกุปัฏฐะ ทุกขโทมนัสสุปายาสาวินัสันตุสภะอันตรายปิวินัสันตุสภะสังกปาตุยหังสมิชนตุทีขายุตาตุยหังโหตุสตวัสชีเวนสัมังคิโกโหตุสภะทาอากาสะปะอากาสะปภะตะวนะภูมิคังคามหาสมุ m ทาอรักขกาเทวตาสทาตุมเหออนุรักขันตุ พะวตุสัพพมังคลังรักันตุสะพเทวตาสัพพุทธานุภาเวนะสัทธาโสติพะวันตุเตพะวตุสัพพมังคารังรักันตุสะพเทวตาสัพพตมานุภาเวนะสัทธาโสติพะวันตุเตพะวตุสัพพมังคลังรักขันตุสะพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสติพะวันตุเตนักขตายขภูตานังปาปะขานิวารนาปริตาสานุภาเวนะหันนาวเตสังอุปตะเว นักขตยักขพูตานังปปักขะหนิวรณาปริตาสานุภาเวนะหันตวาเตสังปเทเวนักขตยักขพูตานังปปักขะหนิวรณาปริตาสานุภาเวนะหันตวาเตสังปเทเวบทที่สิบหกพเทกรัตตคถาอตีตังนานวาเมยยั นปติกังเคอนาคตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึงยะทาติตำไปหีนันตังอัปัตตนจะอนาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นเป็นอันละไปแล้วและสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึงปัจจุปนันจะโยธรรมังตถาตถาวิปัสติอสังหิรังอสังกุปังตังวิธามนุมนุพรุหเยก็บุคคลใดเห็นแจ้ง ทำปัจจุบันไม่งอนเงนไม่ครอนแกรนในทำนั้นนนั้นได้บุคคลนั้นพึงเจริญทำนั้นหนึ่งเนืองให้ปลุกโพงเถิดอเชวะกิจจะมาตะปังโกชัญญามารณงสุเวพึงทำความเปลี่ยนเสียในวันนี้แหละใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่งนหิโนสังครันเตนะ มหาเซเนนมัมจุนาเพราะว่าความผัดเพี้ยนกับพยามัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งลหลายเอวังวิหาริมาตาปิงโหรันตะมะตันทิตังตังเวพัเทกระโตติสันโตอาจิกคะเตมุนีติ พระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเปลี่ยนไม่เกียจค้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแลว่าผู้มีราตีหนึ่งจเจริญประการชนีแลบทที่17อภินทะปัจเวคขณะชะราธรรมโมหิชรังอนัตติโตเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงผลความแก่ไปไม่ได้พยาทิธรรมโมหิพยาธิงอนัตติโตเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงผลความเจ็บไข้ไปไม่ได้ มรณะธรรมโมหิมรณนังอนัตติโตเรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้สเพหิเมปิเยหิมนาเปหินานาภาววินาภาวเราจะเล่าเว้นเป็นต่างๆคือว่าจะต้องได้พระรากจากของรักของเจริญใจทั้งสิ้นไปกัมมัสกมหิกัมมทายาโทกัมมายโยนิกัมมพันทุกัมมปฏิสารโนเรามีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมี รมเ็นผู้ติดตามมีรมเมนที่เพึ่งอาศัยยังมังอริสามิกัลยานางาาังวะปาปังวะตัสะทะยาโทภว,วิสามิเราจะทำกรรมันใดวให้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือว่าจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นสืบไปเอวังอัมเหหิอับปินหังปัจเจเวคิตตพังเราทั้งลหลายควรพิจ,จารณาอย่างนี้ให้ทุกวันทุกวันเทินจบคลิปที่สองครับ